ถึงบ้านแล้วนะคะพี่น้อง ผลผลิตจากสวน นี่คือดอกกระเจียวขาว นี่คือดอกกระเจียวแดง บ่เก็บมาหลาย อีกอย่างหนึ่งก็ดอกกระเจียวแดงเพิ่นก็แก่หลายแล้ว โอ้ยทอดปลาทูไว้ตัวนี้
ดอกแก่ว่าเป็นแต่เอาไม่กินดอกกระเจียวแดงมันบ่มีบ่อนก
บักเขีย
ิน
ด้วย
กินก็กินได้แต่ดอกมันนี่ล่ะขามันก็กินบ่ได้
ไม่บอก
แข็งเกเร อืม
โจ๊กต้มเองเป็นได้ไหม
มันเป็นหยัง
ข้าวต้มจ้ะเนาะ
จะเอาน้ำปลาใส่กินเดี๋ยวมันจาง
มันจืดดิ ข่อยใส่เกียร์หลายข่อยยัน ว่าสิว่าเค็ม
น้ำปลาใส่น้อยๆ
ใส่สองรอบสามรอบยันว่า มีปัญหาเรื่องไต กินเค็มไม่ได้
กินยาต่อคนนี้
โจ๊กก็ต้มเอง อ๋อ หลังๆนี่ต้องโจ๊กเองเด้ ต้มเองบ่ได้
ต้มจะไปต้มแค่หลายต้มแต่พอ
มันกาบ่เถือกอย่างละเพราะมันแตกมันอืดแล้วมันหลายนะ
กูกันเอาอัน ยามมื้อแลงกูก็อุ่นกินอยู่อุ่นกินฮอดยามเว็น
มันกาบ่เถือก
คันเมื่อย
อันนี้เขาน้อยๆ
มันน้อยๆน่ะ อัน ต้มสีขุ่นๆก็บ่เป็นหยังดอกมันกินอุ่นท้อง คันแล้วน่ะมันกินบ่อุ่นท้อง
หมายถึงว่า เฮ็ดแขนๆ
อืม
กินป่นหรือว่ากินปลาแดกบองวะ
ป่นหยังป่นปลาทู แต่ว่า
ปลาแดกบองแซ่บอยู่เด้
ปลาแดกบองก็แซ่บอยู่คือกันนั่นล่ะ
บ่มันเป็นปลาแดกบองบ้าน กินปลาทูทอดแล้วก็ปลาแดกบอง ต้มผัก แกงอีหลอกอีกนี่นู่น
อย่างนี้หรอก
อุ่นไว้อุ่นไว้ เราจะกินกับอุ่น นี่อย่างล่ะโทรศัพท์นี่ แสง มาเขี่ย นี่เหลียงเหลี่ยมมองๆเลยเก็บนี่ น้อยน้อย เอาหน่อยน้อยๆไปต้ม ต้มผักก่อน ค่ะพี่น้องเตรียมกับข้าวเช้า ถึงบ้านแล้วต้มผัก ทอดปลาทู เมนูคืออีกอย่างหนึ่งคือแกงอีลอก ปลาแดกบอง เอาคลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ